อ่ะอ่ะ อ่ะอ่ะกิน อ่ะ ชอบไหม ฟินเลยนะลูกฟินเลยโอ้โห โอ้โหฟินเลย ชอบเลยอ้าวอ้าว อ้าวอ้าวโอ้มีความสุขมีความสุข อ๋อมีความสุขอ๋อ อืม ที่ชอบเหรอลูก อืม มันยังไม่ทันโตมี ต้นเล็กๆอีกเยอะเลยแม่กำลังรดน้ำให้ อืมเอาเอากัดให้หมดนะ เล่นอยู่ตรงนี้นะแล้วดูน้องด้วยนะดูเจี๊ยบด้วยนะน่ะเจี๊ยบมีเพื่อนมาเล่นด้วย <laughs> เจี๊ยบ เจี๊ยบอ่ะกัดให้หมดน่ะเจี๊ยบไหนนะอันเจี๊ยบเจี๊ยบมีเพื่อน นะ อืม โอ้ยสีฟินนะลูก อืมสีชอบอ่ะ อ้ายสีมีความสุข อ๋อมีความสุขอะลูกอ่ะนอนนะมีความสุขอ่ะ สีมีความสุขอ๋อ สีนะสีมีความสุขอ้าวอารมณ์ดี พอได้กินในตัวนี้แล้วอารมณ์ดีอารมณ์ดี อารมณ์ดีอันแน่อันแน่ <laughs> อ่าอ่าสี สีมีอารมณ์สุขสีอารมณ์ดี อืมต้นอะไรใครรู้บ้างเนี่ยต้นมันเป็นแบบเนี้ย แต่ว่าแมวชอบมากเลยเนี่ยต้นมันเป็นแบบนี้เนี่ยต้นมันเป็นแบบนี้เนี่ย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  เนี่ยแมวจะชอบมากแต่ว่าแมวจะชอบกินรากมันนะ นะ แมวจะฟินเลยแหละ เหมือนได้กินกัญชาเลย <laughs> แมวจะฟินเลยเหมือนได้กินกัญชาแค่ได้กลิ่นมันก็อารมณ์ดีแล้วนั่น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  นั่นนั่น อืมพี่ชอบเหรอลูก อารมณ์ดี